สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแมตช์การแข่งขันวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติไทย จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นเวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ย ถือว่าเป็นศึกใหญ่ของวอลเลย์บอลหญิงไทยเลยนะครับ เนื่องจากว่าญี่ปุ่นนี้ยังไม่เคยแพ้ใครในสนามแรก แล้วก็ยังไม่เสียเซตให้กับทีมชาติไหนด้วยนะครับ ทีนี้มาดูสถิติการพบกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นกันครับ โดยเท่าที่ดูข้อมูลการพบกันนะครับสำหรับไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย เจอกันมาแล้วประมาณ สิบแปด ครั้งนะ ซึ่งไทยเราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้เพียง สี่ ครั้ง ส่วนญี่ปุ่นชนะไทยถึง สิบสี่ ครั้งครับ ถ้าเราเทียบสถิติแล้วเทียบอัตรา ในส่วนของแพ้ชนะแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นต่อทีมชาติไทยพอสมควร และถ้าเราดู ห้า ครั้งหลังล่าสุดนะครับสำหรับแมตช์ที่เจอกันที่ผ่านมาในช่วงของ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม เซต แล้วก็ช่วงวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันยี่สิบสาม ไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สามต่อสอง เซต ซึ่งเป็นที่ไปที่มาว่าไทยเราได้เป็นแชมป์เอเชียนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ได้ตั๋วชิงแชมป์โลก รวมถึงนะครับได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะแข่งขันในรายการต่อไปนั้นนะครับ ทีนี้ แมตช์ต่อมาก็คือวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ในเอเชียนคัพนะครับ ญี่ปุ่นเอาชนะไทยไปอีก สามต่อศูนย์ เซต และ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนชั่นลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นเอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต อ่ะ นี่คือสถิติการพบกันระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นเทียบชัดเจนแล้วนะครับ ก็ญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นต่อพอสมควร สถิติก็บ่งบอกนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสาวไทยเราจะแพ้เสมอไปนะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราดูความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นก็จะมีในเรื่องของแท็กติกเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ความรวดเร็วในการเล่นรวมถึงญี่ปุ่นนะครับ ค่อนข้างมีเสถียรภาพทีมที่ดี มีความฟิตที่ดีนะฮะ และเกมรุกค่อนข้างหลากหลายนะครับ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยใช้เกมรุกที่หลากหลาย แล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่น ทำให้สามารถเอาชนะ วอลเลย์บอลที่เป็นโซนตัวสูงใหญ่อย่างเช่นทางด้านยุโรปอเมริกาที่ผ่านมาสนามแรกก็เห็นชัดเจนแล้วนะก็ถือว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นทีมหัวตารางเลยนะครับสำหรับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ทีนี้ สำหรับญี่ปุ่นเองนะครับถึงจะมองดูแล้วเนี่ยนะครับไทยค่อนข้างเป็นรองแต่ญี่ปุ่นก็ไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้นะล่าสุดนะครับทางด้านสื่อญี่ปุ่นได้ทำสกู๊ปผลงานของคู่แข่งอย่างทีมชาติไทยนะก่อนที่จะเผยชื่อหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นตัวอันตรายของไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็คือบีมพิมพิยากกรำนั่นเองครับซึ่งเป็นหัวเสาที่ทำแต้มได้สูงสุดของสนามที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็บีมพิมพิยานะครับก็ทำปั่นป่วนให้คู่แข่งหลายคู่นะฮะหลาย ชาติที่เจอกับเราไม่ว่าจะเป็น ทางด้านโปแลนด์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตุรกีนะฝรั่งเศสเราก็ทุบมาแล้วเบลเยียมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบีมพิมพิยากกรำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในฟอร์มนะครับทำให้คู่ต่อสู้ก็โอ้โห ก็เหนื่อยหอบกันเลยทีเดียวนะ กว่าจะเอาชนะไทยได้เนี่ยอย่างฝรั่งเศสนี่ก็ไม่สามารถพิชิตไทยได้เลยนะครับเป็นไทยเองที่ทุบฝรั่งเศสไปนะซึ่ง บีมนะครับ เธอทำแต้มได้สูงสุดอ่ะแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เคยเล่นนะฮะในทีมคุโรเบะ ของลีกญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะก็ถือว่าบีมก็ ค่อนข้างมีความคุ้นชินกับลีกญี่ปุ่นแล้วก็ระบบการเล่นของทีมญี่ปุ่นพอสมควร ซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของญี่ปุ่นเองนะครับไม่มีการประมาทแน่นอนโค้ชแล้วก็สตาฟโค้ชของเขาเนี่ยสเกลเกมสาวไทยมาดีแน่ๆแต่ว่าทั้งนี้นะครับทางด้านโค้ชออสแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชของไทยเนี่ย ก็ scout เหมือนกันนะคือ เราก็รู้แท็กติกการเล่นของญี่ปุ่นพอสมควรสาวไทยหลายๆคนเขาก็รู้แท็กติกการเล่นของญี่ปุ่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชัชชุออนสังกัดทีมฮิเมจินะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายวิมลรัตนพันธ์อย่างเงี้ยนะฮะที่ไปสังกัดทีม ของลีกญี่ปุ่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายูฟ่าดนพรเนี่ยนะอารันมาเร่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีทัดดาวนุกนิกนะฮะสังกัดบลูแคทอย่างเงี้ยนะเป็นต้นหัตถยานะครับควีนซีคาริยาเนี่ยไปสังกัดมาแล้วประมาณเนี้ยนะซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็ผ่านประสบการณ์การเล่นของลีกญี่ปุ่นมาแล้วเพราะฉะนั้นคุ้นเคยคุ้นชินดีกับในเรื่องของระบบทีมเสถียรภาพของญี่ปุ่นแต่ทั้งนี้เนี่ยญี่ปุ่นใช้คำว่าทีมชาติเนี่ยย่อมมีการปรับทีมที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องเรื่องของสรีระร่างกายต่างๆนะครับก็เทียบเทียบก็ใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าในเรื่องของความฟิตแท็กติกต่างๆในการเล่นรวมถึงระบบทีมนะฮะรวมถึงในส่วนของการสื่อสารในทีม ความฟิตอ่าญี่ปุ่นนะครับดูเป็นต่อเราแน่นอนเพราะฉะนั้นก็วันนี้ สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยไทยเจอกับญี่ปุ่นมาติดตามชมเชียร์กันได้ถ้าเป็นในส่วนของการถ่ายทอดสดนะฮะแอดมินก็บอกได้แค่ว่ามีช่อง วี บี ที วี ของ volleyball world นะครับซึ่งต้องสมัครเสียค่าใช้จ่ายแต่ทั้งนี้ถ้ามีช่องทางไหนที่สามารถชมฟรีได้เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตแล้วก็ปักลิงก์เอาไว้ให้นะฮะซึ่งมันก็ พอจะหาได้เป็นบางแมตช์นะก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าหาไม่ได้ต้องขออภัยแต่จะพยายามหาให้นะครับก็มาติดตามชมเชียร์กัน โดยที่ทางด้านชัชชุออนเองนะครับก็มีการฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ บอกว่านะก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็จะพยายามโค่นญี่ปุ่นให้ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยครับก็จะต้องเสียเซตให้กับไทยบ้างแหละถ้าสมมุติว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับฟอร์มสาวไทยเราก็ค่อนข้างดีขึ้นอย่างต่อเนื่องต้องมาดูกันสัปดาห์ที่สองสนามที่สองจะมีแท็กติกการเล่นอย่างไรกับญี่ปุ่นแล้วก็แมตช์อื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องทำการแข่งขันทั้งหมดสี่แมตช์ของสนามที่สองในเชลีกสองพันยี่สิบห้านั่นเองครับทีนี้นะครับทางด้านโค้ชออสสมาคมวอลเลย์บอลนะครับได้มีการประกาศรายชื่อสิบสี่รายชื่อผู้เล่นนัดแรกก็คือไทยพบกับญี่ปุ่นย้ำนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สามารถติดตามชมเชียร์ วี บี ที วี นะครับซึ่งเป็นการไลฟ์สดได้เลยนะฮะส่วนช่องทางอื่นที่สามารถดูได้แอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะอ่าทีนี้ประกาศรายชื่อทั้งหมดสิบสี่ผู้เล่นนะครับก็ตัดออกอีกสองผู้เล่นนะ ซึ่งก็จะมีอัชรพรคงยศเป็นหัวเสานะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะก็จะมีทางด้านชัชชุออนเป็นหัวเสาวริศราศรีทาเลอร์น้องเฟิร์นครับเป็นหัวเสามีสศิปาพรจันทวิสุทธิ์เป็นหัวเสาดลพรสินโพหัวเสาครับแล้วก็บีหลังจะมีพิมพิยากกรำแล้วก็ธนัชชาสุขสด ตำแหน่งบอลเร็วหรือว่า เอ็ม บี ครับจะมีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็วิมลรัตนพันธ์ส่วนตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรก็จะมีปียนุชแป้นน้อยแล้วก็กัญญารัตน์คำวงครับส่วนตำแหน่งเซตเตอร์ครับมีสองคนครับก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดแล้วก็นุกนิกณัฐนิชาใจแสนครับส่วนการตัดออกสองผู้เล่นก็จะตัดออกน้องกนกพรแสงทองนะฮะมือเซตแล้วก็ตัดน้องกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับตำแหน่งบอลเร็วนั่นเองและนี่คือการประกาศรายชื่อสิบสี่ผู้เล่นของแมตช์แรกสนามที่สองในชลีกสองพันยี่สิบห้าหรือว่าเวียนสองพันยี่สิบห้าของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับอ่ะทีนี้ก็มาลุ้นกันต่อว่าถ้าเจอกับญี่ปุ่นแล้วนะครับสำหรับแมตช์สองแมตช์สามแมตช์สี่เนี่ยจะเป็นผู้เล่นใครบ้างนะก็ตามชื่อนะฮะก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ท็อปฟอร์มนะครับหลายคนนะที่เล่นในช่วงของสนามที่หนึ่งที่ผ่านมานั่นเองไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยานะครับแล้วก็สายเลือดใหม่อย่างเช่นน้องยูฟ่าดนพรแล้วก็น้องเฟิร์นริศรานะครับที่โชว์ร่างทองได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึง นุกนิกด้วยนะครับมือเซตแล้วก็ร่วมกับพรพันธ์นะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับก็ถือว่ามีเสถียรภาพทีมเล่นเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากและที่สำคัญน้องตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรเนี่ยคือน้องกัญญารัตน์คำวงนะครับสามารถเปลี่ยนกับพี่ปิยนุชแป้นน้อยได้เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับฟอร์มสาวไทยครับก็มาติดตามชมเชียร์กันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะฮะแอดมินจะอัปเดตรายละเอียดต่างๆให้รับชมกันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ